กรรมในอดีตก็คือสังขาร ทีนี้ในปัจจุบัน กรรมในปัจจุบันเรียกว่าภาวะ ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพ ภาวะก็คือภพ ทีนี้ อุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพ ใช่ไหม เพราะงั้นภพนี่ท่านแยกไว้ในที่นี้สองอย่าง คือว่ากรรมภพหนึ่งอุปัติภพหนึ่ง กรรมภพได้เท่าไหร่ ในที่นี้ ได้เท่าไหร่ ก็เหมือนกันกับสังขาร อดีตถ้าเรียกว่าสังขารในปัจจุบันนี้เรียกว่าภพก็เท่ากันอย่างเดียวกันเหมือนกัน ภพก็คือได้แก่กรรม29เหมือนกัน และกิเลสในอดีต ก็ได้ไอ้กิเลสในปัจจุบันได้แก่อะไร ได้แก่ตัณหาอุปาทาน ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพท่านแยกภพไว้ในที่นี้สองอย่าง อุปัติภพได้แก่ภพ9กรรมภพได้แก่กรรม29แต่ที่กรรมเป็นปัจจัยให้เกิด ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ ภพเป็นปัจจัยเกิดชาติในที่นี้ไม่ใช่อุปัติภพ กรรมภพ เป็นปัจจัยให้เกิดชาติ นะ เพราะงั้นอุปัติภพก็คือชาตินั่นเองชาติจะเป็นปัจจัยเกิดชาติก็ไม่ได้ เพราะชาติเนี่ยเป็นวิบาก เกิดชาติแล้วก็ เกิดชรามรณะ นี่วิปากวัฏใน อนาคต และส่วนปัจจุบันก็ สังขารแล้วตั้งแต่วิญญาณ วิบาก นะสังขารเป็นกรรมวิบากก็นับตั้งแต่วิญญาณไปจนกระทั่งถึงเวทนา นับตั้งแต่วิญญาณไปถึงเวทนานี่เป็นวิปากวัฏ แล้วก็พอเวทนาแล้วเป็นปัจจัยแก่ตัณหาอุปาทาน นี่กิเลสวัฏ นะ ตัณหาอุปาทานแล้วก็ภวะก็เป็นกรรมวัฏในปัจจุบัน กิเลสวัฏในปัจจุบันก็คือตัณหาอุปาทาน นี่แยกไว้เป็นตามหน้าที่อดีตอนาคตปัจจุบันนะแต่ว่าในที่สุดแล้วท่านก็สรุปอีกว่า เหตุในอดีตนะมีห้า มีอะไรห้า สังขาร อวิชชาสังขาร ตัณหาอุปาทาน กรรม ก็มีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่า ตัณหาอุปาทานเราจะมีแต่ในชาตินี้ ชาติที่แล้วว่าเราก็มีตัณหาอุปาทานเหมือนกันใช่ไหม แล้วต่อไปเมื่อชาติตั้งขึ้นแล้วได้กำเนิดแล้ว ได้ภพแล้วก็จะต้องมี อวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารอีก สังขารก็มีกรรมก็มีใช่ไหม ในเหตุในปัจจุบัน เหตุในปัจจุบันก็เป็นผลมาจากอนาคตและผลนั้นก็กลับเป็นเหตุในปัจจุบันอีก นี่ก็ ผลนี่เป็นเหตุในปัจจุบันใช่ไหมผลในปัจจุบันนี่ได้มาจากกิเลสในอดีต ผลในปัจจุบันนี่เป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสในปัจจุบัน แล้วก็มีผลไปเป็นอนาคต กิเลสเป็นปัจจัยให้เกิดคือตัณหาอุปาทาน แล้วก็เป็นเหตุให้เกิดกรรมวัฏในปัจจุบัน แล้วผลของกรรมก็ให้เกิด อุปัติภพ นะ แล้วก็เป็นผลชาติหน้า ส่วน ชาติชรามรณะนี่เป็นผลข้างหน้า แล้วมันก็ข้างหน้ามันก็ไปวนไป มันไปเกิดแล้วต่อไปอีกมันก็มีอีกปฏิจจสมุปบาทก็มีอวิชชาอีกเหมือนกัน เพราะเหตุในปัจจุบันนี่ก็มีอวิชชาถ้าไม่มีอวิชชาแล้วผลข้างหน้าก็ไม่มี เมื่อชาติข้างหน้ามีแล้ว ทีนี้เราก็จะไปละ เราจะละชาติข้างหน้าละไม่ได้ใช่ไหมเราจะละกิเลสในภพหน้านี่เราละไม่ได้ใช่ไหม ละได้ไหม กิเลสในภพหน้าน่ะเรายังไม่เกิดอะเราจะละได้ไหม ฮะ ก็เรายังไม่เกิดนี่ ฮะเราจะไปทำการละกิเลสในภพหน้าได้ยังไงล่ะ ฮะ เราละกิเลสเราก็ต้องละกิเลสเดี๋ยวนี้ ละกิเลสในชาตินี้ แต่ว่าการละกิเลสในชาตินี้นั่นแหละ เมื่อกิเลสถูกละไปแล้วในชาตินี้ ชาติหน้าก็ไม่มีอีก เพราะการละกิเลสด้วยวิปัสสนา ละตลอดทั้งสามการ ในอดีตในอนาคตในปัจจุบันก็ละหมด ละหมดเลย กิเลสก็กิเลสที่ละแล้วก็นิพพานไปแล้ว กิเลสนั้นนิพพานไปแล้ว เมื่อกิเลสนิพพานไปแล้วก็ไม่มีอีกอะ ไม่มีวันละถ้านิพพานไปแล้วไม่มีวัน ที่จะเกิดขึ้นอีกได้ ก็ไม่มี นี่ก็อาศัยพระนิพพาน อาศัยกิเลสทำพระนิพพานเงินวัฏฏะจึงขาดได้ ที่ก็ถ้าเราไม่เชื่อ เราไม่เข้าถึงเหตุผลในวัฏฏะแล้วเราก็ไม่เชื่อในวัฏฏะ ว่าจะมีชาติเวียนวนเกิดแก่เจ็บตายกันอย่างนี้เราก็ไม่เชื่อใช่ไหม อย่างนี้ แล้วเราก็ ไม่เห็นนะ นี่เราก็ต้องพิจารณานี่ที่ท่านเอามาวางไว้ให้เนี่ย เป็นอารมณ์ของปัญญาทั้งนั้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้น เข้าถึงองค์ใดองค์หนึ่งเข้าถึงญาณใดญาณหนึ่งอันนั้นก็เป็นปัจจัย ก็เป็นปัจจัยต่อไปข้างหน้าอีก ทำไมเนี่ยให้เห็นว่าไงปฏิจจสมุปบาทนี่เพื่อจะให้เห็นว่าไง ในปฏิจจสมุปบาทนี่ อริยสัจ ในปฏิจจสมุปบาทนี่ก็สงเคราะห์ลงอริยสัจ ก็เป็นสัจจะแหละเป็นอริยสัจด้วยในปฏิจจสมุปบาทนี่ เป็นอริยสัจด้วยเหมือนกัน แล้วก็มี ทั้งเหตุทั้งผลในปฏิจจสมุปบาทท่านก็สงเคราะห์ลงเช่นอวิชชากับ สังขารนี่ เป็นเหตุ เป็นสัจจะที่เป็นเหตุ ทีนี้ เวทนาวิญญาณนามรูป อายตนะผัสสะเวทนานี่ก็เป็นสัจจะที่เป็นผล นะ และทีนี้เหตุเนี่ยไอ้ที่เป็นผลเนี่ยผลนี่แหละก็กลับเป็นปัจจัยให้ตั้งเหตุขึ้นมาอีก คืออะไร ฮะพอมาถึงเวทนาแล้วใช่ไหม ก็เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา ใน ซึ่งเป็นเหตุในปัจจุบันอีกเพราะงั้นผลกับเหตุก็ผลในปัจจุบันนี้ ก็เป็นปัจจัย แก่กิเลสในปัจจุบันกิเลสในปัจจุบันก็เป็นปัจจัยเกิดแก่วิบากในภพหน้าอีก ปฏิจจสมุปบาทนี่ก็หมดแล้วค่ะ เข้าใจปฏิจจสมุปบาทได้ดีแล้วก็หมดแล้วในโลกนี้ ไม่มีความสงสัยจะมีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หมด ไม่มี แต่วันนี้เราอ่านแล้วเราก็เข้าใจบ้างฮะก็ไม่เข้าใจบ้างเพราะโดยมากก็เราก็จำได้แล้วก็ลืม และอ่านแล้วก็ไม่ได้เกิดไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อย่างที่ท่าน เขียนไว้ทำเป็นต้นฉบับไว้ให้อ่านเพื่อประโยชน์อะไร แต่เราอ่านแล้วเราได้ประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่านักศึกษาเล่าเรียนก็ศึกษาอภิธรรมกัน มากมาย เขาเคยผ่านปฏิจจสมุปบาทมาแล้วทั้งนั้น แต่ว่าได้ผลตามที่ท่านประสงค์พุทธประสงค์หรือ พระอรรถกถาจารย์ที่ท่านอุตส่าห์เขียนขึ้นเนี่ย ได้ตามพุทธประสงค์หรือเปล่า เปล่า ไม่ได้ พุทธประสงค์ว่าอะไรจะให้เกิด ปัญญา เข้าไปเห็นความทุกข์ในสังสารวัฏ และจะได้เกิดความสลดใจ นะเมื่อเกิดความสลดใจก็จะได้กลัวภัยในสังสารวัฏ ก็คิดอยากที่จะพ้นจากสังสารวัฏนี้ คือเป็นทุกข์ ก็เข้ากรรมฐาน เพื่อปฏิบัติ แล้วก็จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจก็จะปรากฏ ขึ้น ในที่นั้นบางทีเราเรียนปฏิสุบาทจนถึงปริเฉทที่8แล้วเราก็เรียนปฏิสุบาทแต่ที่เราเรียนนั่นน่ะเราเรียนไม่ใช่ว่าเรียนให้หมดกิเลส ไม่เคยสลดใจ และไม่เคยกลัวทั้งที่เรียนนั้นก็ไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวสังสารวัฏ เพราะอะไร การเรียนของเราอ่ะมันมีอวิชชาเป็นปัจจัย อวิชชาเป็นปัจจัย เรียนเพื่อจะได้ เป็นคนเก่งนะ เรียนปฏิสุบาทเก่งแหมเราจะได้มีความเข้าใจนะมีชื่อเสียงธรรมะจะได้ไปเป็นครูเป็นอาจารย์ตรงกันข้ามกับวัตถุที่ท่านให้เรียนนะท่านเรียนเพื่ออะไร มันตรงกันข้ามเลยนะคะแต่ว่า ก็เพราะอะไรเพราะทำไมจิตใจเราจึงไม่เป็นงั้นคือเราไม่เข้าถึงเหตุผลที่แท้จริงเราไม่เชื่อในเหตุผลที่แท้จริงปัญญาเราหยั่งลงไม่ถึงถ้าปัญญาหยั่งลงถึงแล้วเราก็จะต้อง จิตที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียนนี้ ความรู้ความเข้าใจก็จะต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของท่านก็จะต้องอยากพ้นทุกข์ก็จะแลเห็นทุกข์แล้วก็อยากจะพ้นทุกข์ ก็เพื่อจะ ปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้ นี้เราเรียนมันไม่ใช่งั้นเราเรียนด้วยกิเลสกลับเป็นที่อาศัยของกิเลสอีกใช่ไหม นี้พอเรียนด้วยกิเลสแล้วก็ยากนะ ที่จะมาพูดให้เราเข้าใจ เพราะอะไรคนที่มีกิเลสแล้วอันนี้มันเป็นอารมณ์ของปัญญานี่มันไม่ใช่อารมณ์ของกิเลสนี่ อภิธรรมน่ะ เพราะงั้นคนที่มีกิเลสหรือ จะศึกษาอภิธรรมก็ศึกษาด้วยกิเลสก็ไม่มีวันที่จะเข้าใจอภิธรรมได้ดี เพราะจะเข้าใจอภิธรรมนี่ต้องเข้าใจด้วยปัญญา ไม่ใช่สัญญา ต้องเข้าใจด้วยปัญญา และถึงจะเข้าใจ อภิธรรมได้ดีนะทีนี้เราก็ และไอ้จิตที่แลเห็นทุกข์ในสังสารวัฏหรือทุกข์ ของเบญจขันธ์ ไอ้สังสารวัฏปฏิสมบัตินี่ก็อยู่ในขันธ์ห้าแล้วเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นอยู่ในรูปกับนามนั่นเอง ย่อลงไปแล้วปฏิสุบาทก็ดีปัฏฐานก็ดีก็ได้แก่รูปนามนั่นเถอะนะ เนี่ยถ้าเราเรียนอย่างนี้ เราเรียนด้วยปัญญาแล้วก็จะต้องได้ผลอย่างนั้น และปัญญานี่ก็จะเป็นปัจจัยเป็นปัญญาบารมีที่เราจะไม่พ้นเดี๋ยวนี้เราก็เป็นปัจจัยไป ว่า ไอ้ปัจจัยอันนี้แหละจะนำให้เราออกจากทุกข์จะออกช้าหรือเร็วก็ตามแต่ขอให้เรามีปัจจัยไว้ แต่ถ้าเราไม่มีปัจจัยเลยมันก็ไม่มีหวังแล้วว่าสังสารวัฏของเราจะมีสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ เป็นไม่มีรู้กันเลย แล้วก็การเรียน ด้วยความไม่ ด้วยอวิชชาเป็นปัจจัยนี่ลำบากมาก บางทีเราก็ไม่เข้าใจถึงเหตุผลก็อาจจะไปอธิบายผิดๆจากเหตุผลก็ได้ก็เป็นการทำลายพุทธศาสนาเหตุผลในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้วิบัติไป แต่คนก็ไม่ค่อยจะกลัวบาปกันในเรื่องนี้นะ เพราะอำนาจกิเลสนั่นแหละไม่กลัวบาปกันในเรื่องนี้ ไม่ได้ฆ่าสัตว์ไม่ใช่ลักทรัพย์ยิ่งบาปยิ่งกว่าฆ่าสัตว์กว่าลักทรัพย์อีก ไอ้การที่ทำลายพุทธวจนะนี่ เพราะว่าทำลาย สิ่งที่เป็นประโยชน์ประเสริฐแก่สัตว์โลกนี่ บาปยิ่งใหญ่เหมือนกัน ต้องไปตกนรกถ้าขึ้นจากนรก แล้วก็ยังไปเป็นเดรัจฉานยังอยู่ในอบายอีก ขันธปัญจกะ ซึ่งบังเกิดแต่ปัจจัยคือกรรม อันบังเกิดในอดีตภพนั้นก็ดับ ทำลายไปในอดีตภพนะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เกิดในอดีตก็ต้องดับไปในอดีตไม่ใช่จะเหลือมาถึงปัจจุบันไม่มีแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็เกิดใหม่ จะได้ผ่านมาสู่ปัจจุบันภพนั้นหาไม่ได้ ขันธปัญจกะที่เกิดในปัจจุบันภพ ก็เป็นขันธ์อันเกิด เป็นขันธ์อันอื่นบังเกิดขึ้นใหม่ <coughs> ถ้าไม่รู้ปัจจัยแล้วต้องเป็นอุเฉทิฏฐินะ เพราะงั้นนักเรียนอภิธรรมเนี่ยถ้าไม่เข้าถึงเหตุผลแล้วก็จะเป็นอุเฉทิฏฐิเหมือนกัน ก็อะไรก็ขันธ์ใหม่ก็เป็นคนละขันธ์แล้วเป็นคนละคนแล้วใช่ไหม ก็เป็นคนละคนอย่างนี้ แล้วก็เพราะงั้นเราจะไปบาปกรรมอะไรไอ้คนที่ทำกรรมแล้วตายไปเกิดมันก็ขันธ์ใหม่ ขันธ์ใหม่ก็ไปเกิด แต่ว่าไอ้ขันธ์ที่จะไปเกิดอยู่ที่ไหนเนี่ยมันเป็นอำนาจของกรรมในอดีต ก็ดับไปนะคะในปัจจุบันภพ จะข้ามไปถึงข้างหน้าอีก ซึ่งบังเกิดในปัจจุบันภพนี้ เป็นขันธ์อันอื่นบังเกิดขึ้นใหม่แต่ทว่าอาศัย มีกรรมในอดีตภพนั้นเป็นปัจจัย ขันธะใหม่ ก็ในปัจจุบันนี้จึงบังเกิดขึ้นและ ขันธ์ซึ่งบังเกิดขึ้นในอดีตภพนั้น จากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะได้ย่างมาสู่ในปัจจุบันภพนี้หาไม่ได้ ไม่ใช่ขันธ์อันเก่านะ เพราะงั้นถ้าขันธ์อันใดที่ ดับเสียปฏิบัติละเสียแล้วซึ่งเหตุปัจจัยแล้ว ขันธ์ก็หมดอ่ะไม่มีแล้ว ไม่มีอดีตขันธ์ในอนาคตไม่มีหมด ไม่ใช่ขันธ์อันเดียวกันเหมือนเราเอาเม็ดมะม่วงมาปลูกมาเพาะใช่ไหม เม็ดมะม่วงมาเพาะ ก็เป็นอดีตไปนะไอ้เม็ดมะม่วงที่มาเพาะน่ะได้มาจาก ต้นอื่นที่เขามีแล้วนะเขาปลูกต้นนั้นเขาปลูกแล้วเขาปลูกต้นแล้วเขาก็จนกระทั่งเขาออกลูกมาเป็นวิบาก เม็ดเราก็ วิบากเนี่ยเราก็มาเพาะเพื่อจะสืบต่อไปเพราะฉะนั้นไอ้เม็ด มะม่วงนั่นก็ทำให้เกิดต้นมะม่วงแล้วก็ออกลูกมาอีกใหม่ ทีนี้ไอ้ลูกมะม่วงใหม่กับลูกมะม่วงเก่าที่เราไปเพาะนะมันอันเดียวกันหรือเปล่า ลูกเดียวกันหรือเปล่า เปล่าใช่ไหม เปล่าไม่ใช่ลูกเดียวกันเลย แต่ไอ้ลูกใหม่ที่เกิดเนี่ยแล้วก็จะเอาไปเพาะใหม่ก็เป็นอีกคนละลูกไปเพาะให้เกิดต้นใหม่ก็อีกเป็นคนละลูก คนละเม็ดกันกับไอ้ที่เพาะไอ้เม็ดที่เพาะ ออกลูกใหม่มันก็มีเม็ดเหมือนกัน มันก็มีเม็ดเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เม็ดเก่า ไม่ใช่เม็ดเดียวกันกับที่เราเม็ดปลูกมะม่วงนี้ต้องเป็นลูกและไอ้ลูกเก่าไอ้ที่หมดไปแล้วที่เรากินไปก็หมดไปแล้วใช่ไหม จะเหลือติดไปจนถึง ลูกใหม่อีกเนี่ยไม่มีเลย ไอ้รสของลูกเก่าก็มาติดอยู่ในลูกใหม่ ไอ้ผิวไอ้เปลือกไอ้อะไรตาอะไรรูปพรรณสันฐานก็ในรูปเก่านั้นเอามาติดเอามารูปใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ไม่ใช่คนละอันทั้งนั้นคนละอันทั้งนั้นทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าก็มาจากเก่าถ้าเก่าไม่มี นะไอ้เม็ด เก่าที่เราเพาะเนี่ยไม่มี ไอ้ต้นใหม่ก็ไม่มีไอ้เม็ดใหม่ก็ไม่มีอะไรใหม่ก็ไม่มีหมด จริงแหละมันเกิดด้วยปัจจัย แต่ก็มันไม่ใช่อันเดียวกัน อาศัยเกิดใหม่โดยปัจจัยถึงเราทุกวันนี้ที่เราอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ลมหายใจแม้แต่กระทั่งลมหายใจที่เข้าที่ออกลมหายใจที่เข้าไปก็ไม่ใช่ลมหายใจที่ออกมา ลมหายใจที่ออกมาก็ไม่ใช่ลมหายใจที่ออกมานี่กลับเข้าไปเป็นลมเข้ามาไม่ใช่เป็นคนละเรื่องเป็นคนละอันไปหมดทั้งนั้นเลย นะเหมือนกันขันธ์ก็เหมือนกัน สัญญาขันธ์ เวทนาขันธ์แต่ละอันละอันพอเกิดขึ้นแล้วก็ดับแล้วก็เกิดใหม่ ทีนี้ไอ้เกิดใหม่นี่ก็ไม่ใช่ว่าอันเก่านั่นมันมาเกิดใหม่ แต่ว่ามันเหมือนกันทำหน้าที่ทำกิจอย่างเดียวกันเหมือนกับใบไม้ ร่วง ใบเก่าแล้วก็ร่วงใบใหม่ก็เกิดขึ้น แต่ว่าไอ้ใบเก่านั้นไม่ได้มา เอื้อเฟื้อเจือจานอะไรแก่ใบเก่าเลยหรือว่าใบเก่าเหลือเศษไว้นิดนึงแล้วก็จะได้ให้ใบใหม่ มาทำให้ใบใหม่เกิดขึ้นก็ไม่มีร่วงหมดเลยแล้วก็เกิดใหม่แต่ว่าเกิดใหม่ก็ยัง เกิดใหม่ก็เพราะใบเก่าร่วงไปถึงได้มาเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วก็เหมือนกันกับใบเก่าเลย สีสันรูปพรรณสันฐานกลิ่นอายอะไรเหมือนกันกับใบเก่าเลย อันนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นอันนี้เป็นธรรมเนียมของพืช เป็นธรรมเนียมของพืชเรียกว่าพืชชะ พีชะนิยามะ เป็นธรรมเนียมของพืชว่าพืชเป็นมาอย่างไรอย่างมะม่วงอกล่อง เป็นมาเอาเม็ดมะม่วงอกล่องไปฝังมันก็ต้องมีออกผลมาพืชมันเป็นมะม่วงอกล่องออกมาใหม่มันก็ต้องเป็นมะม่วงอกล่องที่มันจะออกมาใหม่แล้วกลายเป็นมะม่วงกะล่อนไปเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยทำไมถึงเป็นไปไม่ได้เพราะธรรมเนียม นิยามะนี่ก็หมายถึงว่าธรรมเนียมของพืชจะต้องเป็นอย่างนี้ ในตัวเราเนี่ย ก็มีพืช เหมือนกัน มีพืชชนิยามะเหมือนกันที่เกิดจากอุตุ เนี่ยตัวเรานี่ก็ต้องอาศัยอุตุเกิดด้วยก็ดูหูอะไรจะต้องมีรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนเกิดมาต้องมีหูอย่างนี้และจะต้องอยู่ตรงนี้ในตาก็มีสองอยู่ตรงนี้ นี่ถ้าถ่ายมาจากพืชเก่าถ่ายมาจากเม็ดเก่า ถ่ายมาจากขันเก่า ใช่ไหมเพราะไอ้ขันเนี่ยเราเดี๋ยวนี้ก็มีกิเลสด้วย แล้วก็ทำกรรมด้วย พืชมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น ฟันก็ต้องมีอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นจมูกก็มีลักษณะอย่างนั้นและอยู่ตรงนั้น ผมก็ต้องมีอย่างนี้ลักษณะนี้ร่วงไปแล้วขึ้นใหม่ก็ต้องมีอย่างนั้นลักษณะนี้ร่วงไปแล้วขึ้นใหม่ก็ต้องมีอย่างนั้น นิ้วมือก็เหมือนกันก็ต้องเป็นอย่างนี้รูปร่างลักษณะอย่างนี้แต่ใหญ่เล็กก็ตามแต่ก็ต้องมีลักษณะอย่างนี้ในตัวเรานี่ก็มีพืชชนิยามะเหมือนกัน เกิดก็อาศัยอุตุเป็นสมุฏฐานด้วย ต้นไม้ก็อาศัยอุตุเป็นสมุฏฐาน นี่อุตุเป็นสมุฏฐานในร่างกายเราก็มีเหมือนกันเพราะเราต้องอาศัยอุตุเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกิดมาแล้วเราก็นิยมนะ ในตาดิต้องอยู่ตรงนี้เฉยเลย แต่ว่าไอ้คิ้วก็ต้องอยู่ตรงนี้เราถึงจะเห็นว่าสวยแต่ถ้าคิ้วมันขึ้นมาอยู่บนเนี้ย ไม่สวยแล้วใช่ไหม ไม่สวย เนี่ยในตาก็เหมือนกัน ถ้าไปอยู่ที่อื่น หรือผมเราเนี่ยมันไปเกิดที่อื่นเนี่ยมันมาเกิดตรงแก้มเราเนี่ย แล้ว ไม่สวยเลยกลายเป็นน่าเกลียดไป แต่ว่าถ้ามันอยู่ของมัน ที่ที่ของมันแล้วก็ดี แต่ถ้ามันไม่อยู่คงที่แล้วก็เป็นไม่ดีทั้งนั้น ไม่รู้เป็นน่าเกลียดทุกอย่างไม่ว่าอะไร ก็มีพืชนิยามะ แล้วก็ จิตตนิยามะก็มี จิตตนิยามะก็มีเป็นธรรมเนียมนะ จิตน่ะที่จะทำหน้าที่เห็นเนี่ย ก็ต้องเป็นธรรมเนียม จักขุวิญญาณ ก็มีหน้าที่เห็นและจิตทุกดวงจะต้องมีการเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปเกิดขึ้นและดับไปอยู่อย่างเงี้ย นี่เป็นธรรมเนียมของจิตจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วกรรมนิยามะธรรมเนียมของกรรม ธรรมเนียมของกรรมมันเป็นยังไง ก็คือต้องให้ผล เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง กรรมเนี่ยทำให้เป็นสุขบ้างกรรมทำให้เป็นทุกข์บ้าง นี่เป็นธรรมเนียมของกรรมต้องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ มีอีกธรรมะ ธรรมนิยามะ ธรรมนิยามะนี่ได้แก่ธรรมะอะไร หมายถึงเช่นอย่างว่า นามรูป นามรูปหรือขันธ์ห้านี่เป็นธรรมะใช่ไหม และธรรมเนียมนามรูปและธรรมเนียมของขันธ์ห้า จะต้องมี อนิจจังจะต้องมีทุกขังจะต้องมีอนัตตา อันนี้เป็นธรรมะ นิยามะเป็นธรรมเนียมเลย รูปอันไหนที่จะไม่มีไตรลักษณ์ก็ไม่มีนามอันไหนจะไม่มีไตรลักษณ์ก็ไม่มีจิตดวงไหนจะไม่มีไตรลักษณ์ก็ไม่มี ไม่มีเลย นี่ อันนี้เป็น ธรรมนิยามะ และท่านมีอีกอันหนึ่งโยนินิยามะ โยนินี่หมายถึงที่เกิดใช่ไหม ไปเกิดที่ไหนล่ะ ที่เกิด แต่จะไปเกิดในสัตว์ชนิดไหน ที่ไปเกิดในที่ของสัตว์ชนิดไหนแล้วก็ ต้องออกมา เป็นอย่างนั้นเป็นสัตว์อย่างนั้น เหมือนกันอย่างว่า เกิดในไข่นะไก่ เราเกิดในไข่ก็ออกมาก็ไอ้ไข่นี่มันมาจากไก่ มันทำไอ้ไข่นี่ทำให้เกิด สัตว์ได้ ทีนี้ไอ้สัตว์ที่เกิดมาจาก ไข่ ก็ต้องเป็นไก่ ถ้าเกิดในปลา ที่เกิดอยู่ในปลาแต่ไปเกิดในที่นั้นก็ต้องเป็นปลา เกิดเป็นคนเกิดในคนก็ต้องเป็นคนนะ นี่เรียกว่าโยนินิยามะที่เกิดในที่ไหนก็ต้องเป็นอย่างนั้น ก็ไม่มีอันนี้ก็แสดงก็ไม่มีสัตว์มีคนเหมือนกัน แล้วก็ในที่สุดก็ไม่มีคนเกิดไม่มีคนตายเพราะคนไม่มี อะไรเกิดเล่าก็นามรูปนี่แหละเกิด อะไรตายแล้วก็นามรูปนี่แหละตาย ในโลกนี้มันมีแต่นามรูปนะไม่มีคนมีสัตว์นี้ถ้าเราไม่เข้าใจถึงเหตุผลอย่างนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นอุเฉทิฏฐิก็ได้ เพราะบางทีในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคนที่มีความรู้ที่มีคนนับถือกันมากมาย ก็ยังมีความเห็นว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับอดีตและอนาคตเลย มีเฉพาะปัจจุบันเท่านั้น ถ้าอดีตไม่มีอนาคตไม่มีและปัจจุบันจะมีไหม กาลทั้งสามเนี่ย มีไหมปัจจุบันจะมีไหม ไม่มีนะ อดีตก็ไม่มีที่ปัจจุบันมีก็เพราะมีอดีต ที่ปัจจุบันมีก็เพราะมีอนาคต ถ้าอดีตไม่มีปัจจุบันก็ไม่มีอนาคตก็ไม่มี เพราะงั้นไอ้ที่เป็นอดีตที่เป็นอนาคตน่ะอะไร ที่ ทำอะไรที่ทำให้เป็นอดีตที่เป็นอนาคตที่เป็นปัจจุบัน ไอ้การเนี่ย อดีตอนาคตปัจจุบันการนะ อดีตการ อนาคตการปัจจุบันการ ไอ้การเนี่ยใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ไม่มี การเกิดขึ้นแล้ว ตั้งอยู่และดับไปแล้วก็ ไม่มีการ เพราะฉะนั้นนามรูปการนี่เกิดจากนามรูป นามรูปในอดีต นามรูปในปัจจุบันนามรูปที่หมดไปแล้วก็ในอดีตและนามรูปเป็นปัจจุบันที่กำลังตั้งอยู่นามรูปที่เป็นอนาคตล่ะ ที่เป็นอนาคตก็จะเกิดอีกต่อไป ก็คือนามรูปเนี่ยทีนี้ถ้าไม่มีนามรูปแล้ว นี่เป็นลักษณะของสังคตะ นามรูปนี่เป็นสังคตะนามรูปนี่แหละที่ทำให้เกิดการขึ้น ทีนี้ส่วน ธรรมที่ไม่มีนามรูปเรียกว่าวิสังขาร วิสังขารคือพระนิพพานเพราะฉะนั้นพระนิพพานไม่มีกาล พระนิพพานไม่มีกาลเรียกว่ากาลวิมุตติพ้นจากกาลทั้งสาม นะพ้นจากกาลทั้งสาม อันนี้เราก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ ทำไมเนี่ยพระนิพพานน่ะถึงไม่มีปัจจุบันเอาละอดีตไม่มีก็ช่าง นะ อนาคตไม่มีก็ช่างแต่ปัจจุบันนี่จะต้องมีสิ ดังนั้นคนที่เข้าไป ทำความเพียร เข้าถึงพระนิพพานใช่ไหม มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อยู่ อย่างนี้ และทำไม ถึงไม่เรียกว่า เป็นปัจจุบัน พระนิพพานนั้นน่ะเป็นอารมณ์ให้แก่จิตเท่าไหร่ ให้แก่จิต สี่ดวง ห้าดวงอย่างมากนะสี่ดวงหรือห้าดวงอย่างมากในวิถีหนึ่งที่เราเข้าถึงนิพพาน ก็มีอย่างมากมีแค่นั้น แล้วก็หมด อารมณ์มันก็หมดไปไม่มี และขณะที่เรากำลังปรากฏมันควรจะเรียกว่าปัจจุบันกาลใช่ไหม ก็ส่วนอารมณ์ใดที่เรากำลังปรากฏอารมณ์นั้นเราก็เรียกว่าปัจจุบันกาล